สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นี่ลาดพร้าว130นะครับผม วันนี้เราจะมาปฏิบัติภารกิจ เอาอาหารไปเลี้ยงน้องนะครับในสภาวะ ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้น้ำท่วม เลยนะฮะ เดี๋ยวเอาอาหารมาเลี้ยงเด็กๆฮะเอาอาหารมาให้เด็กๆนี่ฮะ สี่ตัวนี้มี4ตัวก็4ห่อนะฮะ รถก็ไปยากแล้วครับ ประมาณนี้ อาหารเรา น้ำท่วมฮะ ไปเรื่อยๆ โอ้โห น้ำท่วมไม่ธรรมดาฮะ ก็เกือบเข่าครับผม เด็กๆเอ้ย เด็กๆกินข้าวเร็ว เด็กๆเอ้ย เด็กๆกินข้าวกินข้าว เด็กๆเอ้ย กินข้าวกินข้าว นี่ฮะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนั่นแหละเข้าไปไม่ได้ เป็นที่ที่พวกนี้หลบกันอยู่ มาละมีทั้งหมด4ตัว5ตัวไปกินข้าวเร็ว2 4 6 2 4 5ไปกินข้าวกินข้าวเร็วเด็กๆเอ้ยกินข้าวไปเลย เร็วเร็วลื้อในห่อกินไม่กินก็หิว เดี๋ยวจะแย่ นะกินข้าวเลยนะ สุนัขวันนี้เป็นสุนัข สุนัขจรเรียกสุนัขอะไรสุนัขไม่มีเจ้าของครับผมสุนัขจรจัด มีผู้ใจดีมาอาหารมาให้นะฮะ ก็ต้องมาเลี้ยงมีป้าคนหนึ่งเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเลี้ยงให้ทุกคนนะ ตรงนี้มี5ตัวนะครับผม อันนู้นอีก 1 2 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะฮะ บางตัวก็เป็นหมาพันธุ์นะน่ารักน่ารักอยู่ใครสนใจก็ส่งแชทไว้ด้านล่างนะครับผม